พี่น้องมาเก็บเห็ดเผาะ นี่ นี่ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะเด้อ เห็ดเผาะ มันอยู่แบบนี้แหละพี่น้อง เห็ดเผาะจ้า เห็ดเผาะ จ้า ได้แล้วนี่ นี่ กำลังหมานจ้า กำลังหมาน มาเด้อพี่น้อง ไผอยากเก็บนะ มาเด้อ มาเด้อ มีบ่ลูก หาเบิ่งในโขดหินค่ะ นี่ละในตีนลูกนี่ เขี่ยเอาขึ้นไปนี่ เด้อพี่น้องเด้อ กำลังหมานจ้า มาหาเลาะหาอยู่ภูมะตูม ภูมะตูมจ้า ภูมะตูม นี่จ้า รอชมผลงานอีกเด้อค่ะเด้อ ส่ำนี่ล่ะค่ะ พี่น้อง บ่อนเห็ดอยู่ เบิ่งดอก มีดอกใหญ่ๆ ว้าย ว้าย พุ่นน่ะ พี่น้อง นี่ บ่อนเห็ดนี่พี่น้อง เบิ่ง แตกมุยุมาเนี่ย เก็บเอา บักละ เก็บเอา ยอดขึ้น เด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเห็ดนำกัน มาเด้อจ้า มาเด้อ มา มา มาหานำกัน ดอกน้อยยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่เชื้อมัน ดอกน้อยยังหลาย เด้อพี่น้องเด้อ มาหานำกันเด้อ เบิ่งโลดพู้นค่ะ บ่อนขึ้น โอ้ย พู้นน่ะ กระดอกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ย สูงกะสูง ชันกะชันค่ะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มันหมานนำกันค่ะ พอได้เก็บอยู่ พอได้เก็บอยู่ นำแหละนางเห็นทางลงก็เลยให้เขาลง มันจะบ่เห็นทางลง นี่ค่ะ บ่อนหา เบิ่งเด้อค่ะ สูง ค่ะ รอบที่สอง ถ้ารอชมผลงานอีกเด้อค่ะเด้อ รอลุ้นยาวๆเลย หาด้วยกันยาวๆเลยค่ะ มาลุ้นนำกันเด้อว่าสิหมานบ่มื้อนี้ เนี่ยค่ะ ดอกเห็ด เพิ่นหา